ไปล่องเรือลินเด้อพี่น้องมาเด้อ อุ้ยวิวคือสวยแฮง มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมา สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเงินนะคะทุกคนนี่ นี่ก็ คาเฟ่พ่อใหญ่วัน คือสวยแห้งนี่ทางลงรีสอร์ทเดี๋ยว นี่อันนั้นจะเป็นทางลงมานะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นห้องพักที่น้องเงินพัก อันนี้จะเป็นน้ำ แม่น้ำลีดเขาว่านะนะทุกคนเออน้องเงินถามเขาเลยแหละเขาบอกว่าแม่น้ำลีดอืมเนี่ย นี่ ตอนเย็นๆจะจะมีไฟเปิดแบบนั้น แล้วก็สวยงามนะเดี๋ยวตอนเช้านะทุกคนก็ ตอนเช้าอ่ะเขาก็จะมีพระล่องเรือมาแล้วก็ใส่บาตรตอนเช้านี่แหละค่ะทุกคนคืออันที่เขาเอาลงในตอตอน่ะทุกคนอืมมาเห็นตัวจริงแล้ว ก็คือสวยแฮง บอกเลยเด้อผู้ใดอยากมานะทุกคนต้อง ต้องแบบ อ่า มาแล้วก็ต้องค้างคืนเนาะและตอนเช้าก็ต้องกลับประมาณหกโมงเช้ามันจะมีรถสายทางนะแต่ถ้าแบบว่าอ่ามาแล้วก็จะกลับเลยนะคือไม่มีรถนะทุกคนนอกจากเหมาเออเหมาก็หลายพันก็เลยแบบว่าเออน้องเงินก็เลยแบบ ไม่เหมาภูคือสวยมากเดี๋ยวจะให้ เห็นไหมอันนั้นคือภู โอ้ เห็นบ่ บอกอ่าถามว่าแม่น้ำอันนี้มันซุดตรงไหนก็คือไม่ได้ซุดนะทุกคนก็คือไปเรื่อยๆล่องไปเรื่อยๆนะ อืม ไม่ได้เอาขากล้องมาเห็นบ่ คือสวยแฮง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเงินด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันอยู่กรุงเทพวันพรุ่งนี้ นะคะแต่ถ้าไม่ติดอะไรเนาะเพราะว่าเห็นเขาว่ากอก อ่ากอกอะไรนะสามวันนะอันนี้น้องเงินก็ ยังไม่ทันได้ข้ามไปว่าจะข้ามไปวันนี้แหละแต่บังเอิญมาติดอยู่ที่แม่น้ำลีดเนาะ <laughs> แม่น้ำลีดเออแม่น้ำลีดก็เลยแบบว่า ไม่ได้ไปนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเนาะ บ๊ายบาย
เลย เฮ้ยยังคิดอยู่ว่าโอ้มาหาซื้อที่ อุ้ยเป็นไป เอ้ามาหมู่จากไผเนาะมาแบบงงหัวเนี่ย
ทุกคนห้องพักอยู่ติดริมแม่น้ำลีดโอ้โห
โยเนาะ
นี่ห้องนี่งามเนาะ
สวยแฮงเออ
นี่ห้องนี่งามแต่
สวย
ไอ้ลูก
สวยแฮงพี่น้องอันนี้จะมีห้องพักเลย อุ้ยบรรยากาศด
นี่เด้อพี่น้องนี่ทำเลโคตรเดียวเลยพี่น้อง
ี
ไอ้ดูนะ
<laughs> มีแต่ห้องพักโรงแรมติดริมแม่น้ำเลยทุกคน แต่น้องเงินน่ะจองไม่ติดเลย
ทำนี้นะโคตรดีแต่ว่าข่อยน่ะยังบ่ทันอาบน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
น้ำก็บ่อึดบ่อยาก
งามเนาะแถวนี้
ตัวนี้งามหลายตัวนี้
โอ้ลงมานั่งไหมงามเนาะ
อืม งามงามโอ้
แดง
ย อันนี้แห้งติดเลย
ผมมีแม่เนี่ย
งาม
สวยแฮงแม่น้ำลีดวังเวียงนะคะทุกคน
งาม
โอ้โห บอกเลยว่าสวยแฮงสวยคักสวยอีหลี
งามหลายเดสีพันดอน
มันได้หนาขาตัวนี้พวก
ตัวนี้ได้หน้าผาเลยนะครับตัวนี้นะ
แมน
ไปแล้วเราลงเฟซลงบอก
เออตัวนี้เราลงน่ะ
ตัวนี้อย่างมันเป็นแบบนี้แหละบอกบอกมันคือ
อันนั้นเลยหาเบิ่งอยู่ เอ้ามันอยู่หม่องไหนนี่นี่
เฮ้ยอยู่บังอยู่บังไก่
อยู่บักไกลๆเขาเราอยู่พุ่นเขาบ่รู้จักว่ามีรถสิมาฮอดพี่
แล้วเราก็ย้อนพี่ ย้อนขึ้นมาเติมพี่
กันเคลื่อนอยู่บ่ได้เคลื่อน
เอาโมฮู
เอามาประจำหรือว่ามื้อมื้อสิมาบ่สองมื้อก่อนล่วงหน้าจักสองมื้อ
พี่น้อง คือสวยแฮงอีหลี
ปีหน้ามาใหม่
เออปีหน้า
นะปีหน้ามาใหม่ เออได้ไหม โมฮูแหละมันนี่มันอยู่พี่
เอาเฟซ เอาเฟซกันไว้ เอา เฟซบุ๊กเขากันไว้
มันมันอยู่พี่แหละประมาณ
เออได้อยู่
เอาไลน์พวกเฮาแล้วที่เจ้าอยู่ไทยเขาอยู่ฝรั่งมุ่นติดต่อกัน
เดี๋ยวอยู่
มาเที่ยว
อยู่ฝรั่งอยู่ประเทศ
อยู่ประเทศฝรั่ง
ประเทศฝรั่งสหรัฐนั่นบ่
บ่บ่แม่น
ประเทศฝรั่งต่างหาก
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวย
เดี๋ยวนี้สู้คนไทยบ่ได้เลยกับเจ้า